สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะรายการ106กูรูทอล์กมาแล้วดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลมาแล้วนะคะ พร้อมกับอาจารย์หนึ่งนะคะธัญนิธิอภิชัยโชติรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ปุ๊ก
ค่ะ หลายคนบอกโอ้โหฟังแล้วเหมือนเลคเชอร์เลยนะคะได้คุ้มมาก
<chuckles>
ฟังแล้วรู้สึกคุ้มจะคุ้มยิ่งกว่านั้นอีกคือเอาไปใช้นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการโพสต์ออนไลน์เนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้หนึ่งได้เล่าให้ฟังก็คือข้อควรระวังเพราะว่าเพื่อนเพื่อนพี่เนี่ยบอกว่าโอ้โห
ใช่ อืม อืม
YouTube อ่ะ ไม่ให้ใช้อ่ะ
ครับ
แบนไปแบบอาทิตย์หนึ่งบ้าง บอกว่าแล้วข้อมูลของเราที่นำเสนอไม่ถูก
อา
เราก็งงอะไรของเขาทำยังไงคะ
อืมครับ คือก่อนอื่นเลยเนี่ยหนึ่งว่าตรงนี้เนี่ยเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับตัวผู้ประกอบการค่อนข้างเยอะมากหรือตัว creator เองก็คือปกติเวลาเราใช้งานเราไม่ค่อยได้อ่านกฎกติกาและข้อห้าม
ไม่เคยเลยค่ะไม่ได้อ่านเลย
ใช่ไหมล่ะ ก็
ก็โพสต์กันได้นี่
มันก็ทั่วไปครับทุกคนก็เข้าใจแบบนั้นเนาะคราวนี้เนี่ยในกรณีที่เราเริ่มทำธุรกิจจริงจังแล้วตัวช่องของเราตัว YouTube Channel หรือตัวเพจของเราเริ่มมีผู้ติดตามเยอะแล้วเนี่ยหนึ่งแนะนำว่ามันอาจจะต้องอ่านกฎชุมชนหรือที่เขาเรียกกันว่า Community Standard หรือกฎกติกาในการใช้งานแพลตฟอร์มต่างๆให้มากขึ้นครับแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยหรือแต่ละแอปเนี่ยเขามีกฎที่มันอาจจะเหมือนและไม่เหมือนกันซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆยกตัวอย่างเช่นทางฝั่ง YouTube เนี่ยหนึ่งมี ลูกศิษย์รายหนึ่งที่เป็นโรงเรียนนานาชาติ ผู้ติดตามเนี่ยมีจำนวนหนึ่งถ้าหนึ่งจำไม่ผิดหลากหลายหลายหมื่นหลายแสนอะไรเงี้ยแล้วก็มีคลิปที่มียอดวิว2ล้านวิวด้วยนะครับ
โอ้ โอ้เสียดาย
ปรากฏว่าโดนปิดแล้วลบทิ้งทั้งช่องเลยเพราะอะไรเพราะว่าวิดีโอที่เขาลงเนี่ยเมื่อประมาณไม่กี่เดือนที่ผ่านมาแล้วก่อนโดนลบเนี่ย ดันมีหลุดอีเมล เป็นการพิมพ์อีเมลลงไปในหน้าจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งเขาต้องการจะสาธิตให้ผู้ปกครองดูว่าวิธีการดูเกรดลูกของตัวท่านเนี่ยแบบออนไลน์เนี่ยต้องล็อกอินเข้าเว็บไซต์
แล้วมันผิดตรงไหนอะ YouTube ทำไมเขาถึง
พอเห็นอีเมลปุ๊บ YouTube บอกว่านี่คือการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล ในคลิปวิดีโอห้ามมีอีเมลห้ามมีเบอร์โทรห้ามมีที่อยู่อยู่ในนั้นครับ เขาลบเลยแล้วไม่ได้ลบแค่วิดีโอลบทั้งช่องเลย เห็นไหม
ขอคืนได้ไหมเนี่ยขอกู้ได้ไหม
ไม่ได้หนึ่งพยายามคุยแล้วมันยากมาก
ถ้าเราเปลี่ยนแปลงเราขอโทษเราขอเคลียร์
หนึ่งพยายามคุยก็
ลบเป็นบางอันไปได้ไหม
ไม่ได้เลย
โอ้โหจ้า
หายไปเลยนะต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลยเนี่ยคราวนี้ฉะนั้นมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องระวังเอาไว้ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มใดก็ตาม Facebook เองก็เหมือนกันนะถ้าพี่ปุ๊กไปแคปที่อยู่ลูกค้าแล้วแบบเมื่อก่อนนะ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ชอบลง tracking number อะ
อืม
แล้วก็ชื่อนามสกุลลูกค้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ปัจจุบันนี้ห้ามทำแล้วนะครับถ้าทำนี่โดนเลยนะปลิวเลยหรือถ้าเป็นทางฝั่ง TikTok เนี้ยลงคลิปวิดีโอถ้ามีรูปเด็กอายุต่ำกว่า13ปีอยู่ในคลิปคนเดียวโดน ยืนกับแม่ได้เต้นกับแม่ได้แต่ถ้าเป็นน้องยืนอยู่เดี่ยวๆโดนเลย
อ่า จริงเหรออ่ะ
มันจะมีกฎอะไรพวกนี้ คราวนี้พอถามแบบนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะบอกไม่อ่ะฉันเห็นช่องนู้นช่องนี้ยังทำได้เลย
ยังมีอยู่ บางคนเขา หรือยังไม่ถึงคิว
ความโชคดีไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน คือจะบอกว่าถามว่ามันมีสิทธิ์หลุดรอดมาไหม
เออ
มีพี่ปุ๊อาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมบางทีโฆษณาพนันออนไลน์บางทีมันยังหลุดมาได้อยู่เลย
อืมเออเยอะแยะเลย
ทั้งๆที่โอ้โห ไอเรานี่แบบทำธุรกิจสายสะอาดพยายามทำคอนเทนต์คุณภาพดีกลับจะมากั้นนู่นกั้นนี่ แต่ทำไม มันเป็นเพราะว่าบางที AI เขาก็หลุดรอดออกมาบ้าง
ไม่ใช่เพราะเพจนั้นซื้อโฆษณาใช่ไหมคะ
ใช่คือไม่ว่าเพจใดซื้อโฆษณาจริงๆแล้วมันต้องโดนตรวจสอบอยู่แล้วครับ คราวนี้เนี่ย
อ๋อ
AI ปล่อยให้พวกโฆษณาสายเทาสายดำเนี่ยสาย dark หรืออะไรก็ได้หลุดรอดออกมาได้ไง พวกนี้เขาจะมีเทคนิคกลยุทธ์ต่างๆนานา เช่น เขาอาจจะยิง ad สายขาวก่อน แล้วไปกดเปลี่ยน ad ทีหลัง
อ๋อ
หรือ กระทั่งว่าเขาสมมุติว่าเขาแบบเป็นแบบธุรกิจที่มันแบบเวทพนันอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยเขาอาจจะถ่ายเป็นวิดีโอจากหน้าจอโทรทัศน์ไกลๆ AI มันก็จะอ่านภาพได้ไม่ชัด
อืม
เพราะมันเป็นการถ่ายวิดีโอไปที่ตัววิดีโอในหน้าจอทีวีอีกหนึ่งที
โอ้โฮเขาพยายามมากเลย
เห็น มันมีความพยายามซับซ้อนมาก ฉะนั้นเนี่ยการที่เราเห็นเขาทำผิดแล้วเขาหลุดรอดมาได้เนี่ย
ยังอยู่ได้อือฮึ
มันไม่ได้หมายความว่าเราจะโชคดีแบบนั้นด้วย ฉะนั้นสุดท้ายแล้วครับ
โอเค
คือธุรกิจของหนึ่งเนี่ยพี่ปุ๊งหนึ่งทำธุรกิจใน Facebook มาเนี่ยเพจหนึ่งมีอายุประมาณ 10 ปีเต็ม
โอ้โฮ
แล้วก็ไม่เคยโดนบล็อกโดนแบนแต่อย่างใด ถามว่าอาจจะเป็นเพราะเป็น Alpha Tester ด้วยเนาะ Facebook ก็เลยแบบเหมือนแบบดูแลเพจนี้เป็นพิเศษหรือเปล่าแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหนึ่งจะบอกว่าในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนึ่งไม่เคยยิง
อือฮึ ไว้ใจ อืม
ad ผิดกฎ Facebook เลย เพราะอะไรครับ
อ๋อ
เพราะหนึ่งเข้าไปไล่อ่านกฎทีละข้อ แล้วหนึ่งก็รู้ว่า
โอเค
Facebook ห้ามแบบ เช่น ห้ามเหยียดสีผิว Facebook ไม่ให้เราเหยียดชนชั้นเพศวรรณะหรือศาสนา Facebook ไม่ให้เราเหยียดอัตลักษณ์ของคน เช่น สมมติยกตัวอย่างมันละเอียดอ่อนขนาดนี้นะพี่ปุ๊ก เช่นสมมติหนึ่งขายแชมพู กัน ดูแลรักษาเส้นผมกันผมหลุดร่วงกันผมร่วงนะ
อะฮะ อาค่ะๆ
ถ้าพี่ปุ๊กบอกว่า คุณกำลังหัวล้านอยู่ใช่ไหม มาใช้แชมพูในหนึ่งโดนแบนเลย อันนี้คือเพจปลิวเลยนะ ถ้าเฉพาะเจาะจงคำว่าคุณกำลังหัวล้าน
อ๋อ
หรือคุณกำลังมีปัญหาเรื่องเส้นผมอยู่ใช่ไหมนี่โดนเลยนะ
อ้าวจริงเหรอคะโอ๊ยแต่เขาก็พูดอย่างงี้กันเยอะนะถ้าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องเส้นผมอยู่อะไรเงี้ย
ฉะนั้นวิธีการ นี่ เนี่ยคือถ้าเป็นคำว่าคุณกำลังมีปัญหาเรื่องเส้นผมอยู่เนี่ยไม่ได้ แต่ถ้าเปลี่ยนประโยคใหม่เป็นว่า ถ้าคุณเป็นหนึ่งในคนที่มีปัญหาเรื่องเส้นผมผ่าน
โอ้เอากว้างๆไว้เอากว้างๆไว้แล้วรูปภาพอะบางคนบอกโอ้โฮรูปลิขสิทธิ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยขึ้นรูป
นี่เห็นไหม คือมันเป็นอย่างนี้ครับ เรื่องรูปภาพเนี่ย ถ้าเป็นรูปที่มีการจดแจ้งลิขสิทธิ์อันนี้เราโดนแน่ หรือสินค้าพวกแบรนด์เนมเนี่ย
อืม
เพจที่ทำธุรกิจพวกนี้นี่เหนื่อยครับ มีสิทธิ์โดนแบนง่ายมากเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าใช้รูปที่เอาแบบ
อืม
safe safe ปลอดภัยแน่นอนเนี่ยก็อาจจะต้องไปใช้รูปพวก Shutterstock เนาะมันจะมีพวกเว็บที่เขาขายรูปอยู่ แต่พวกนั้นราคาสูงไป ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่หนึ่งทำก็คือปกติหนึ่งก็เลยใช้มือถือหนึ่งถ่ายกับสินค้าจริงไปเลย Real Feel ครับ หรือไม่ก็อ้อนขอรีวิวจากลูกค้าง่ายกว่า
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ อ๋อ
แล้วก็บอกลูกค้าว่าถ้าลูกค้าส่งรีวิวมาเราจะให้อะไรกลับ เช่น ให้บัตรคูปอง Starbucks 100 บาท ให้ waive ค่าส่งฟรีออเดอร์ถัดไป ให้ของแถมในออเดอร์ถัดไปนู่นนี่นั่นได้หมดเลย
แต่ว่านั่นหมายความว่าลูกค้าก็ต้องรู้ว่าเราจะเอามาใช้ในการโปรโมทได้ต้องขอเขา
ใช่ต้องขออนุญาตชัดเจนครับ หนึ่งก็จะพิมพ์ไว้ชัดเจนเลย พอลูกค้าตอบโอเคค่ะได้ค่ะปุ๊บ
อ๋อ
มันก็จะเป็นหลักฐานในแชทแล้ว อันนี้ก็ถือว่าตามกฎหมายได้ปลอดภัย
อ๋อ
ครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระวังเรื่องนี้ครับเพราะไม่งั้นนะพอเราไม่รู้ปุ๊บเราก็ไปใช้รูปภาพติดลิขสิทธิ์คราวนี้เพจก็ปลิวเหมือนกันไม่ได้นะครับตรงนี้สำคัญ
บางทีถ้าเกิดเราไปเอารูปภาพบางคนก็บอกไปตามเว็บไซต์ต่างประเทศบ้างอะไรเงี้ยเพื่อภาพคนจะได้ไม่ต้องเห็นบ่อยอะไรเงี้ยนะ
อืมอืม อ่าอ่า
อันนี้ควรไม่ควร
หนึ่งว่าในมุมของหนึ่งนะครับถ้าเราไปใช้ภาพ Copy มาจากต่างประเทศเนี่ยข้อที่หนึ่งเลยเราไม่รู้ว่าตัวภาพนั้นเนี่ยมันมีลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนาะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นข้อควรระวังอ่ะสมมติเช็คมาแล้วไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะสมมติเป็นภาพ
อืม อะฮะ
ชาวต่างชาติเนาะฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาไม่ติดลิขสิทธิ์แน่นอน พอเอามาใช้เนี่ยลูกค้าชาวไทยพอเห็นพรีเซนเตอร์เป็นชาวต่างชาติเนี่ย หนึ่งว่ามันขาดความ real feel ไปทันทีเลย คือเวลาหนึ่งให้คำปรึกษาลูกศิษย์นะใช่หนึ่งจะบอกเลยว่าเวลาใช้พรีเซนเตอร์ขอเป็นแนว
อืมๆๆเขาไม่ใช่พวกเราอืม
Asian ขอเป็นแนวคนไทย ขอเป็นพรีเซนเตอร์คนไทยใช้ อะไรอย่างเงี้ยหนึ่งว่ามันดีกว่าครับ มันได้การมีส่วนร่วมที่ดีกว่า เพราะว่าคนจะรู้สึกว่าเอ้ย มันจะมโนภาพว่าเป็นตัวฉันได้ง่ายกว่า
ใกล้เคียงกับชีวิตเรากับเราแล้วอย่างเรื่องดนตรีอะเรื่องดนตรีเรื่องเสียงต่างๆเราใช้ได้แค่ไหนยังไงคะ
ใกล้เคียงกับตัวเราใช่ ครับ อืม เรื่องดนตรีเนี่ยจริงๆแล้วทางฝั่ง Facebook เองก็ค่อนข้างซีเรียสเรื่องกฎเหมือนกันครับว่าลิขสิทธิ์ของเพลงอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างเข้มงวดมาก คราวนี้เนี่ยวิธีการแก้ทำยังไง
อะฮะ ค่ะ
คือจริงๆแล้วในตัวหลังบ้านของ Facebook อะนะครับถ้าใครใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นตัวจัดการเพจนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเราไปใช้ตัว Business Suite ตัวจัดการเพจตัวนี้นะครับ ซึ่งมันอยู่ในคอมพิวเตอร์นะ ถ้าดูในคอมจะง่ายกว่านะครับ พอเข้าไปในเพจของเราผ่านตัว Business Suite ตรงนี้เนี่ย มันจะมีเครื่องมือที่เป็นเขาเรียกว่าดาวน์โหลดตัวเพลงที่ถูกลิขสิทธิ์และสามารถใช้งานได้ใน Facebook มาให้เลย
อื
มันเรียกว่า Sound Collection ซึ่งตรงนี้คนส่วนใหญ่ไม่รู้
มค่ะ ไม่รู้
แล้วก็บางทีเราคนไทยเนี่ยเวลาทำธุรกิจผ่าน Facebook ส่วนใหญ่ใช้มือถือไง ฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือดีๆมันไปซ่อนไว้ในคอมหมดถามว่าแล้วทำไมไปซ่อนไว้ในคอม
อ๋อ
เพราะข้อมูลมันเยอะมาก
มันใส่ในมือถือไม่ไหว
มันใช่มันใส่ในมือถือไม่ไหวครับ
แล้วอย่างบางทีถ้าเกิดเราเอาเพลงที่เป็นเพลงยอดนิยมแต่ว่าไม่เกิน10วิอย่างนั้นได้ไหม
ได้ อันนั้นสั้นๆได้
เขาบังคับไว้ไม่เกินกี่วิคะ
เรื่องกฎข้อบังคับอันนี้หนึ่งไม่ชัวร์หนึ่งไม่ชัวร์ว่ากี่วิใช่ครับใช่
คุณต้องไปอ่านเอาอีกทีหนึ่งละเอียดละเอียดอ๋อ
ถ้าจะใช้เพลงฮิตเนี่ยใช้กับ Reel ได้ อันนี้ชัวร์ฝั่ง Reels เนี่ยเปิดรับเรื่องนี้เลย
โอเค
เรื่องเพลงลิขสิทธิ์เพลงใหม่ๆ เพลงฮิตๆใช้ได้หมด
ภาพ นิ่งภาพเคลื่อนไหวคลิปวิดีโอขอโทษทีแล้วบุคคลที่เป็นสาธารณะเนี่ยเราเอาภาพเขามาประกอบในการทำการตลาดทำ
ครับ อืม
PR ของเราทำโฆษณาของเราได้ไหมคะ
ต้องขออนุญาต
ควรไหม ต่อให้เป็นบุคคลสาธารณะหรือภาพข่าวอย่างเงี้ยบางคนบอกนิยมเอาภาพข่าวอะไรเงี้ย
อืม อ๋อถ้าภาพข่าวภาพข่าวหนึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาถ้าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติบอกว่าเป็นภาพข่าวหรือภาพที่ไปออกรายการแล้วกันอะสมมุตินะหนึ่งขายอาหารเสริม
อา อือๆๆอือฮึ
แล้วปรากฏว่าเนี่ยตัวดาราเนี่ยเอาไปโปรโมทในรายการดังให้อะสมมุติคราวนี้เนี่ยการที่จะดึงภาพนั้นของรายการนั้นมาใช้
มาใช้อา
ก็ต้องขออนุญาตอยู่ดีครับ
อื
คือถามว่ามันจะมีเรื่องมีราวไหมอันนี้ไม่แน่นะถ้าเจ้าของลิขสิทธิ์ภาพนั้นหรือเจ้าของรายการนั้นเอาเรื่องหนึ่งว่ามันก็มีปัญหาเหมือนกันอันนั้นคือข้อที่หนึ่งเลยข้อที่สองคือในมุมของหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นตัวหนึ่งเองปกติแล้วหนึ่งจะขออนุญาตก่อนเพราะว่ามันเป็นมารยาทที่ดี
ม ค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนด้วยจะได้ไม่มี
ใช่ครับ
ปัญหา
play safe ไว้ดีกว่าหนึ่งว่า
อ๋อเข้าใจแล้วแล้วในเรื่องของการทำการตลาดเนี่ยเรามีเสียงมีภาพนิ่งมีคลิปวิดีโอมีการวาง
อืม
layout
ครับตัวรูปภาพให้เรียบร้อย
นะคะ แล้วก็ถามหน่อยเวลาคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ย
ครับ
เราใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างไหม
อา
ความคิดเห็นน่ะค่ะอา
อาๆๆคือสิ่งสำคัญณตอนนี้ครับตัวระบบของ Facebook เนี่ยเขาให้ความสำคัญหรือให้คะแนนการมองเห็นเพิ่มขึ้นถ้าโพสต์ของเรามีคนมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์
อ๋อ
การแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์เราคือคะแนนการมีส่วนร่วมสูงที่สุดเลย ดังนั้นถ้าโพสต์ของเราเนี่ยอยากให้มีคนเห็นเยอะๆแบบฟรีๆเราต้องกระตุ้นให้คนที่เขาอ่านโพสต์เนี่ยมาพิมพ์แสดงความคิดเห็นให้ได้
อนุโมทนาสาธุ
สาธุ 99อะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> คือสังเกตว่าโพสต์แบบ
เฮ้ย ได้ผลเหรอขอแค่เขาทำอะไรมาสักตัวหนึ่ง
ชัวร์ 100%นะครับ
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยเราสังเกตได้เลยนะเวลาเราทำโพสต์สมมุตินะเราบอกว่าวันนี้วันเกิดเราโพสต์นั้นนี่ได้ไลค์เพียบเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าคนจะมาบอกว่า
อืม เออๆๆ
Happy Birthday พอ Happy Birthday เสร็จเกิดอะไรขึ้นอีกเราก็จะตอบกลับว่าขอบคุณนะขอบคุณจ้ะ
ถูกๆ
มันเป็นการเพิ่มคะแนนการมองเห็นครับ เพราะว่าถ้าสมมุติเราทำโพสต์ไปมีคนแอบส่องแอบส่องก็คือกดอ่านเพิ่มเติมแต่ดูรูปย่อยืดย่อขยายเราได้คะแนนเบาๆเช่นประมาณแบบ
อ๋อ
0.5 คะแนน
อา
แต่ถ้าสมมุติเราทำโพสต์ไปมีคนกดไลค์เราได้1คะแนน
อา
ถ้ามีคนกดแชร์เราได้2คะแนนมีคนคอมเมนต์เราได้3คะแนน
ถ้าอย่างงั้นเราต้องชวนให้คนกดถ้าชอบกด1อะไรอย่างเงี้ยนะกดอะไรไว้ก่อนอา
คะแนนมันไม่เท่ากัน หรือพิมพ์หนึ่งมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ครับ
อา
แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้า คนมากดรักเลยกดหัวเราะได้คะแนนมากกว่ากดไลค์
จริงเปล่าคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวๆๆกดอะไรบ้างนะที่มากกว่ากดไลก์
คือถ้ากดไลค์ได้1คะแนนแต่ถ้ากดรักเลยว้าว55
ใช่ๆ
sad angry ได้มากกว่า 1 คะแนนหมดเลย
คือกดบอกความรู้สึก
อื่นๆที่ไม่ใช่ไลค์ได้เยอะกว่าแค่กดไลค์
โอ้โหได้เลยพรุ่งนี้น้องหญิงน้องแชมป์จัดการเลยเสร็จแล้วถาม ถามหนึ่งต่อที่เขาบอกว่าอะไรนะซื้อหัวใจให้ซื้อดาวให้มันคืออะไรอ่ะ
อ่
อันนี้ไม่รู้จริงๆเพื่ออะไรมีประโยชน์ยังไงคะ
ตัวการซื้อดาวให้ครับ อันนั้นมันเป็นฝั่งที่เป็น creator เนาะเป็นบัญชีที่เป็นบัญชีแบบเขาเรียกว่าเป็น professional ก็คือพูดง่ายๆว่าเราสมัครเป็นโหมดมืออาชีพพอเป็นโหมดมืออาชีพแล้วเนี่ยเวลาหนึ่งทำคอนเทนต์รูปแบบวิดีโอเนี่ยใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับหรือแม่ยกสามารถมอบพวงมาลัยให้หนึ่งได้
แล้วเราจะได้อะไรเขาจะได้เออ
แล้วพวงมาลัยพวกนั้นเนี่ยมันมาในรูปแบบดาว Facebook เรียกว่า
อ่าใช่
star นะครับคราวนี้เนี่ยตัว
อ่า
star เนี่ยมันได้อะไร คือเวลาคนซื้อตัวดาวเนี่ยจะซื้อไว้แจกหนึ่งใช่ไหมต้นทุนต่อการซื้อเนี่ยมันอยู่ที่ดวงละประมาณ 70 สตางค์
อือหือ
60-70 สตางค์ต่อ 1 ดวง
อ่า
คราวนี้เวลาพี่ปุ๊กส่งมาให้หนึ่งเนี่ยหนึ่งจะได้ 10 สตางค์
โอ้โหเหรอ
ต่อดาวทุกดวงที่พี่ปุ๊กส่งมาให้
จริงเหรอคะ
แต่ข้อแม้ก็คือ ตัวบัญชีจะต้องเป็นโหมดมืออาชีพให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะต้องเปิดบัญชีกับทางฝั่ง Facebook หลังบ้าน แล้วตัวดาวเนี่ยถ้าไม่ได้ครบ ถ้าหนึ่งจำไม่ผิดรู้สึกจะประมาณสัก 1 100 US หรือ 1,000 US ดอลลาร์ก่อน มันถึงจะกดเบิกตังออกมาได้
อ๋อ
คือถ้าพูดง่ายๆว่า เราได้แค่100ดวงเนี่ยกดเบิกตังออกมาไม่ได้ดาวมันก็จะค้างอยู่อย่างนั้น
ไม่มีอะไร
มันต้องสะสมให้ครบหมื่นดวงมั้งถ้าหนึ่งจะไม่ผิด
อ๋อ
ก็คือต้องอย่างน้อยแบบหนึ่งคิดว่า100หรือ1,000 US อะครับหนึ่งไม่ชัวร์ตัวเลขแต่ว่าต้องได้จำนวนนั้นก่อน
อือหือ
เราถึงจะกดเบิกเปลี่ยนดาวตรงนั้นมาเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชี
แล้วบางโพสต์อย่างเฟซบุ๊กเนี่ยบางโพสต์มันจะมีเฉพาะ ให้กดไลค์แล้วก็กดแสดงความคิดเห็นแต่ไม่มีกดแชร์
อืม
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเขาปิด
เขาปิดเราเจ้าของเพจปิดหรือว่าตัวของเฟซบุ๊กปิด
ใช่ เจ้าของบัญชีปิดไม่ให้แชร์ต่อ ก็คือเขามี set privacy ไว้หรือความเป็นอะไรนะ ความปลอดภัยส่วนบุคคล ความเป็นบุคคล
สำหรับบางโพสต์ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเป็นทุกโพสต์ของหรือว่า
ใช่ใช่ครับ ใช่จริงๆ สามารถเซตบางโพสต์ก็ได้ครับ แล้วแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะเซตแบบค่ามาตรฐานเป็นทุกโพสต์อยู่แล้วครับ
อ๋อ เออใช่
ฉะนั้นเนี่ยโพสต์ของเพื่อนคนไหนก็ตามที่เราไม่สามารถกดแชร์ได้ แปลว่าเขาตั้งค่า privacy ไว้หรือความเป็นส่วนตัวไว้ ว่าให้คนที่เห็นโพสต์เขาต้องเป็นเพื่อนเขาเท่านั้น เราเลยเห็นแต่เราแชร์ต่อไม่ได้
อ๋อ
นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นเพจเลือกแบบนี้ไม่ได้นะ ทุกโพสต์ที่โพสต์ลงไปในฐานะเพจ จะเป็นสาธารณะเสมอจำไว้เลย
โอเคงั้นเราต้องขายของไปเลยเราก็ขายของให้ชัดๆเลย
ไม่มีการซ่อนว่า ใช่ใช่ จะมาซ่อนว่าไม่ให้คนกลุ่มนี้เห็นไม่ได้ ปิดตรงนั้นไม่ได้
งั้นคุณก็เปิดหลายๆเพจไปเลยถ้าเป็นอะไรที่คุณอยากจะสื่อสารเฉพาะกลุ่มก็เพจต่างหากแต่ถ้าเกิดขายของก็
ใช่ ใช่
open ไปเลยแม่คุณผู้ฟังคะวันนี้เราได้ความรู้เยอะแยะเลยนะคะจากทางอาจารย์หนึ่งนะคะหรือว่าน้องหนึ่งนะคะธัญนิธิอภิชัยโชติรัตน์นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ถูกต้อง ครับผมยินดีครับ